เราได้ confirm กับน้องทุกคนอย่างแท้จริงแล้วว่าไม่มีใครที่จะ มีความเสี่ยงหรือว่าเกิดความรู้สึกที่ไม่รู้สึกดีเลยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย แล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราทำงานมืออาชีพมากๆอย่างที่แม่บอกเลยค่ะ ก็คือมีการแบ่งกันเป็นเซตด้วยค่ะ ก็คือเราก็ ดีตรงที่ว่าไปเช้าเย็นกลับด้วย ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลย
มากันพร้อมหน้าครับทั้งผู้จัดและตัวนางงามเคลียร์ใจกันชัดๆไปเลยครับว่าที่มีข่าวออกไปว่ามีช่างภาพล่วงละเมิดทางเพศนางงามไม่ใช่ในกองประกวดของเวที Miss Earth Thailand เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาแน่นอนครับเพราะแม้ว่าทางกองจะมีการจ้างช่างภาพคนดังกล่าวจริงแต่ว่าเป็นการทำงานในช่วงเวลาสั้นๆประมาณ3สัปดาห์เท่านั้นคือเป็นการถ่ายภาพ portrait ครับแบบครึ่งตัวและก็ชุดว่ายน้ำซึ่งก็ไม่ได้ให้นางงามค้างคืนอยู่กับกองประกวดที่สำคัญในทุกช่วงของการถ่ายภาพก็จะมีทีมงานของกองดูแลนางงามอย่างใกล้ชิดด้วยครับ ทางคณะผู้จัดการประกวด Miss Earth Thailand ดร.น้องสิริการบอกว่านี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ทางกองไม่ได้นิ่งนอนใจด้วยหลังทราบข่าวก็รีบเช็คกับนางงามทุกคนทันทีแล้วก็แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นในกอง Miss Earth Thailand แต่ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาให้ทางกองต้องเข้มงวดกับกฎต่างๆให้มากขึ้นในการประกวดปีต่อไปครับ
จริงๆแล้วก่อนที่เราจะตัดสินใจจ้างอะค่ะเราก็ดูโปรไฟล์เป็นลักษณะการทำงานค่ะแล้วก็ดูภาพที่เป็นผลผลิตของเขาเป็นผลงานเขาก็เลย จ้างเขาในช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็ทำถ่าย3ช็อตค่ะจากนี้ก็จะต้อง ดูแค่ผลงานอย่างเดียวไม่ได้ละ
คืออย่างที่แม่น้องบอกว่าตอนที่ทำงานในกองอะค่ะคือมีพี่ทีมงานคอยประกบตลอดเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขามีพฤติกรรมอะไรที่มัน ส่อแววที่จะเป็นในทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราเองอะก็ protect ตัวเองด้วยใช่ค่ะส่วนเรื่องที่มองว่านางงามสมยอมอันนี้คือยี่ว่าการคุกคามทางเพศอะค่ะมันไม่มีการสมยอมหรอกเนาะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะ
แม้ล่าสุดจะมีการจับกุมตัวช่างภาพผู้ต้องหาคนดังกล่าวได้แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้สะเทือนวงการช่างภาพจริงๆคุณผู้ชมยิ่งกับคนที่ทำอาชีพนี้มานานก็ยิ่งได้รับผลกระทบครับหนึ่งในนั้นคือนักแสดงรุ่นใหญ่คุณบีธีรพงศ์ที่รับงานถ่ายภาพแนวเซ็กซี่มานานถึงกับเอ่ยปากเลยนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้กระทบหนักจริงๆเพราะหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือว่านางแบบก็คงจะมีความกังวลใจและก็ระแวงในตัวช่างภาพมากขึ้นซึ่งคุณบีบอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะฮะถ้าช่างภาพทุกคนมีจรรยาบรรณและให้เกียรติคนที่ทำงานร่วมกัน ขณะที่คุณฮันนี่ภัสสรครับในฐานะที่เคยเป็นทั้งนางงามและเคยถ่ายแบบเซ็กซี่มาก่อนก็บอกว่าปกติเวลาถ่ายแบบคุณอภิยาฮะจะมีสเปซกับช่างภาพอยู่แล้วด้วยก็เลยจะทำให้ไม่ค่อยเจอเรื่องแบบนี้นะครับแต่ก็อยากฝากเตือนให้นางงามรุ่นน้องต้องระวังตัวเองให้มากขึ้นครับ
ค่ะ อือฮึ อุ้ยห่างสิช่างภาพเขาก็อยู่ของเขาหลังกล้อง ใช่ไหมคะถ้าจะใกล้มันใกล้มันจะถ่ายได้เหรอ
<laughs> Close up
ถ้าใกล้มันก็ไม่เห็นมันก็เห็นถ้าใกล้มันก็เห็นแค่หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอย่างหนึ่งคือในจุดของการทำงานก็อย่างหนึ่งในจุดของความรู้สึกส่วนตัวก็อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นบางคนเขาอาจจะมีโมเมนต์เอามารวมกันในงานเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็คือนั่นอยู่ที่คนคนนั้นน่ะใช่ไหมที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นในสายแนว beauty ในสายแนวแฟชั่น ในสายแนว erotic หรือนูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย กฎข้อที่หนึ่งห้ามถูกเนื้อต้องตัวนางแบบ อาจจะใช้สไตลิสต์หรือว่าอาจจะให้ดู reference ให้ดูรูปว่าจะโพสท่ายังไงตามหลักแล้วอ่ะถ้าเราเป็นช่างภาพจริงๆเนี่ยเราจะสนใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังจัดแสงเราต้องการ present นางแบบคนนี้ให้ออกมาสวยที่สุด ให้ออกมาเซ็กซี่ที่สุด เราไม่มีเวลามานึกถึงว่าเรื่องอื่นนะครับ เรื่องประเด็นอื่นที่แบบอย่าง ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย นอกจากว่าเขาไม่มืออาชีพจริง
นิยามของการล่วงละเมิดทางเพศที่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การแตะเนื้อต้องตัวครับแต่ยังรวมไปถึงคำพูดสายตาและท่าทางด้วยแน่นอนว่าไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในวงการนางงามเท่านั้นแต่สามารถพบเจอได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันสังคมจึงควรต้องใส่ใจในการเคารพสิทธิในร่างกายซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะครับและไม่ควรปล่อยผ่านให้การล่วงละเมิดทางเพศกลายเป็นเรื่องปกติครับ